สวัสดีท่านผู้ชมมาพบกันในคลิปนี้เฮาก็สิมาแกะมาแงะแกะกล่องอีกเนาะของสั่งจาก ลาซาด้า เนาะ ได้มาฮอดแล้ว แต่ก่อนอื่นเฮาก็มาเบิ่งเนาะว่าของนี่ มีหอย นี่ยับเบิดเนาะ ยับยุยี่เบิดเลย เกิดจากขนส่งแน่นอนนี่แน่นอน บ่ฮู้ของข้างในสิเป็นจั่งใด สิใช้งานได้บ่เนี่ย อืม สงสัยอัดทับกันมาแน่เลย บ่ฮู้ของข้างในสิเป็นจั่งใดเนาะนั้นเรามาแกะกันเบิ่งเนาะว่ามันเป็นหยัง สิใช้งานได้บ่ บ่น่าสิเป็นหยังเนาะ มีการกระแทกไหม นั้นเรามาแกะต่อกันอีกเนาะ สิบสองโวลต์หกสิบแอมป์ เป็นสวิตชิ่งเนาะ สิบสองโวลต์ ดี ซี หกสิบแอมป์ เจ็ดร้อยยี่สิบวัตต์ มาแกะต่อกันอีก นี่นะรุ่นเนาะโมเดล S ขีดสอง S ขีดเจ็ดสองศูนย์เนาะ ขีดหนึ่งสองนะ เป็นรุ่นนี้เนาะ ขนาด หกสิบแอมป์เนาะสิบสองโวลต์หกสิบแอมป์ นี่เนาะ นี่เป็น ไฟบ้านเนาะขาข้างนี้อันนี้เป็นไฟออก ไฟบวกลบเนาะ จุดปรับไฟเนาะ มีพัดลมอยู่นี่ ก็ บ่เป็นหยังเนาะ บ่มีหอย ก็แน่นหนาดีอยู่ โอ้ทำมีอยู่มีอยู่พี่น้อง นี่นี่นี่ ขีด ตรงนี้ ตรงนี้เบี้ยวเลย มองนี้เบี้ยวแล้ว เกิดจากขนส่งเลย นี่ ทบเข้าข้างในเลย นั้นเรา ต่อไปเราจะมาลองต่อไพ่เนาะใช้งานได้ปะ อืม มองนี้งอเขาเลย ต่อไปเราสิมาลองต่อไพ่เนาะ ว่ามีไพ่เขาปกติไพ่ออกบ่ โอเค อ่ะเรามาต่อกันเนาะเราสิมาต่อลองไพ่เบิ่งบัดนี้หลังจากที่เราแกะออกมาแล้วเนาะ ว่ามันใช้งานได้บ่มีไพ่เข้าไพ่ออกปกติบ่เนาะ ส่วนมิเตอร์เราก็ได้ต่อไปเลยเนาะ นี่ทำการสายไฟสองร้อยไฟสายไฟบ้านเนาะ ส่วนสเปคสวิตชิ่งก็นี่เนาะ ตามนี้เลยเนาะ มันสิได้ตามนี้อยู่บ่เนาะ นี่เราสิไว้ใส่กับ power amp เนาะ เราก็สิไปเสียบ ปลั๊กไฟกันเนาะ ว่ามีไฟเข้าบ่ อันนี้ไฟก็ได้เข้าแล้วเนาะ ส่วนเราสิเบิ่งไฟ ออกจากโวลต์เนาะ ส่วนไฟออกเนาะ ที่สิบสองเนาะ นี่เราก็บ่ดีปานใด ไฟบ่นิ่ง ไฟออกที่สิบสามเนาะ ประมาณจุดแปดนะ เราสิมาปรับลงสิบสองเนาะ ตอนนี้ปรับมาฮอดสิบสองแล้วเนาะ ส่วนปรับสุดมันได้เท่าใดบ้าง น่าจะปรับได้อยู่ที่สิบเนาะสิบโวลต์เนาะ ต่ำสุด ปรับขึ้นลองเบิ่งเนาะ ได้อยู่ที่ สิบสามจุดเก้า เอาบ่กล้าปรับขึ้นไปแล้วเราก็บ่ฮู้เกี่ยวกับว่าเป็นจั่งใดเนาะ สวิตชิ่ง เอาปรับลงมาส่ำเก่าก่อนเนาะ ปรับไว้ที่ สิบสองจุด จุดสี่จุดห้าเนาะนี่มันก็บ่ดีปานใดมิเตอร์เนาะ มันบ่นิ่งนะ ที่สิบสองเนาะ สรุปแล้วก็มันมีไฟออกไฟเข้าอยู่เนาะ แต่เราต้อง เอาไปลองกับ power ก่อนเนาะ ว่ามันสิได้ส่ำใดเนาะ ส่วนในคลิปต่อไปเราก็สิลองต่อกับ power amp เนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามเนาะ เพื่อรับชมในคลิปต่อไปเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะในช่องใหม่เนาะ คลิปต่อไปเราก็จะได้ต่อใส่กับ power amp เนาะ ส่วนสายนี่เราก็ทันได้ต่อสายกาวเนาะ สายดินสาย โอเคเนาะส่ำนี้ก่อนเนาะ